ซ้อมความเข้าใจการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อให้หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปด้วยความรวดเร็ว สามารถก่อหนี้ผูกพันและเบิกจ่ายเงินได้แล้วเสร็จ ภายในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอดคล้องกับนโยบายเร่งรัดเบิกจ่ายเงินของรัฐบาล เมื่อคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายหน่วยงานของรัฐ และมีมติเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระที่สอง จึงขอให้ส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างแล้ว ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีทั้งปี ประกาศเผยแพร่ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและหน่วยงานของรัฐ ปิดประกาศโดยเปิดเผย ณ สถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานรัฐนั้น สอง ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้พร้อมที่จะทำสัญญาหรือข้อตกลงได้ทันที เมื่อได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณแล้ว กล่าวคือหน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจนถึงขั้นตอนได้ตัวผู้ขายหรือผู้รับจ้างไว้ก่อนได้ เว้นแต่ขั้นตอนการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดในข้อ สาม สาม ให้หน่วยงานที่จะจัดซื้อจัดจ้างกำหนดเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวนจัดซื้อจัดจ้างไว้ด้วยว่า การจัดซื้อจัดจ้างครั้งนี้จะมีการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือได้ ต่อเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีผลใช้บังคับ และได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงบประมาณแล้ว ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งดังกล่าว หน่วยงานของรัฐสามารถยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างได้ ทั้งนี้การลงนามในสัญญาให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบหก วรรคสอง สี่ สำหรับกรณีที่หน่วยงานไม่ได้ใช้จ่ายจากงบประมาณแผ่นดินตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้หน่วยงานถือปฏิบัติตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่ กค วงเล็บ กวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับ ว สี่หนึ่งสี่ ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องแนวทางปฏิบัติเพื่อเร่งรัดการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีมิได้ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ห้า กรณีหน่วยงานใดไม่สามารถดำเนินการตามแนวปฏิบัติข้างต้นได้ ให้แจ้งปัญหาอุปสรรคหรือข้อขัดข้อง ให้จังหวัดทราบเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดสำเนาหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่ กค วงเล็บ กวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสี่ ทับ ว สี่สองเก้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จาก คิว อาร์ Code นี้ หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถาม กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่ หรือ ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหก และ ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งสาม หนึ่งแปดหก ได้ในวันเวลาราชการค่ะ